นี่ครับ ทำสี คอนคอร์ด อันนี้สวิงอาร์ม นี่แผงคอครับ โชค พักเท้า นี่ครับอันนี้ฝาเครื่องคอนคอร์ด เพิ่งจะรื้อเมื่อวานครับไม่ได้ถ่าย มอไซค์เราก็ทำนะครับ นี่บัดวาล์ว นี่ครับโครงมัน โครง นี่อะไร
ของเรามีหลายสาย
อะไรที่ถอดมานะครับ นี่ เครื่อง ที่เราถอดเมื่อวานอันนี้ล้อ ทำสีทุกจุด นี่ครับ
ทำเองนักเลงพอ
ทำเอง สีเดียวกับล้อเลยครับ
แต่อันนี้เป็นของแท้ครับ
อันนี้ ซื้อมา160กว่า อันนี้ซื้อมา90แล้วอันนี้ของแท้
เดี๋ยวเข้าคอมเมนต์มึงอ๋อของบางของพี่กับของแท้ของปลอม
อันนี้กระป๋องละ90ของปลอม
มันเจอหลอกแล้ว
บรรเลงครับรองพื้นครับนี่ เดี๋ยวจะมีรูปก่อนทำให้ดูครับ นี่ครับอันนี้รองพื้นเรียบร้อยแล้ว
รถจีเหรอ รถจีที่บ้าน
คอนคอร์ดนี่มันอายุประมาณ35 ปีได้ปะ
40 จะ 40แล้ว
จะ40แล้ว มันเป็นรถที่สวยมากนะครับ โครงนี่ ดูเขากี่ปีครับ ไม่มีผุ รถสมัยนี้นี่โอ้โหขับปี2 ปีจะขาด2แล้ว นี่รถตะกองครับโค้งเล็กเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าแข็งมาก เราจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับถ่ายให้ดูตอนประกอบด้วย เมื่อวานตอนถอดไม่ได้ถ่ายไว้ ก็เป็นท่อนะครับ ขัดไว้แล้ว เดี๋ยวจะพ่นสีด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็ ว่างครับ
ว่างครับ
นั่งกระแทกวาล์วเล่นครับ
อันนี้ไม่ได้ซึมนะครับรั่วเลยครับ
<laughs> เยิ้มเลยครับ
ไม่มีการซึมมีรั่วเลย
ช่างเรา ทำทุกอย่างครับซอยเนี้ย วิธีปลดวาล์ว
นี่ครับตัวนี้ครับมันจะเป็นสายนี่ครับอันนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้จะไปเลี้ยงบ่าวาวครับ นี่ครับ
<laughs> มึงเห็นช่วยมั่วแล้วกัน
ไปเลี้ยงบ่าวาว อันนี้คือเผาลูกเบี้ยครับ
<laughs> นี่โบะตัวนี้นี่หลวมเนี่ยโบะเนี่ย
นี่อันนี้โบครับ อันนี้โบ อันนี้โบ
หยดแดงฝาเครื่อง เส้นไหนเส้นนี้
ต้องขออนุญาตกูด้วย
เจ้าของรถ
บังกล้องตั้งกล้อง
ประ กอบแล้วครับตอนนี้เราจะประกอบ
ตั้งกล้อง บังอันนู้นมิด
นี่ครับเปลี่ยนสายไฟแล้วล้อหลังเรียบร้อย
ผมดูตัวชาร์จกูก่อน
รถเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว มันก็ประมาณนี้ ท่า
อ๋ออยู่ใต้ถังทั้งหมด
เนี่ยได้อยู่ด้วย
ได้เลยทางนั้นอยู่ใต้ถัง ได้พี่
ลองดูทรงก่อน
ได้เลย
อันนี้ก็ใส่แถวๆนี้นะ
นี่แหละประมาณนี้
ทำไมสีมันเป็นงี้ไม่รู้นะ
อันนี้คือประมาณนี้
สีมันเก่าแล้ว
เราก็จะใส่คาบูเรเตอร์แล้วนะครับ เรียกได้หมดนะครับ คนยุค90ก็จะเรียกคาบิว ใส่ท่อแล้วครับ แต่ว่าท่อเรายังไม่ได้ทำสีนะครับ คอนคอร์ด นะครับ เอาละครับผม ตอนนี้เราจะ start engine
สวิตช์อันไหนวะ กูบักโทรมาถือน้ำ เรามีเลยถือน้ำมาซื้อเลย ถือโทรทางนี้อ่ะ
กูดให้
มีน้ำมันเปล่าเขาบอกไม่มีน้ำมันนะ
เอา มาแล้วนิดนึง
เบิดขึ้น
นี่เหรอ
มาแล้วติดแล้วครับ โอเคครับ ช่วยเข็นออกไปตรงที่แจ้งๆหน่อยดิ สวยเปล่า